หลังฝนตก4วันนะครับ ก็เข้าไร่ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่มันก็เละนะครับ ตอบ้างยุบบ้างอะไรบ้างก็เนาะ ชาวไร่ก็ต้องสู้กันไปครับ ภารกิจนะครับ ทำทางขึ้นใหม่นะครับ น้ำท่วมกองอ้อยนะครับ แล้วก็อ้อยดีด้วยนะครับ อ้อยปีแรกด้วย ตัดไว้ ตัดเสร็จ กลางดึกฝนตก แปะชาวไร่นะครับ ทางขึ้นใหม่นะครับ เดี๋ยวเปิดทางทางนี้นะครับ ให้รถไถมาเสียบได้นะครับ รถคีบได้นะครับ แต่รถ10 ล้อต้อง อยู่ข้างบนเดียวครับ ลงมาไม่ได้นะครับ วันหกนะครับ โอ้ยดีครับ เอาเดียวด้วยครับ ดูรอยรถคีบนะครับ นี่เดี๋ยวนะครับเขากำลังจะไปข้ามหัวคะนาทางนู้นนะครับ ดูครับ สายควันเหมือนกันนะครับ โอ้ เอาเรื่องนะครับ ไม่ธรรมดานะครับคันนี้ เดี๋ยวเรารู้จะข้ามได้หรือเปล่านะครับ ได้ก็ถอยกลับก่อนนะครับ ตั้งหลักก่อน เป็นหัวคะนาด้วยครับ ไปต่อครับ โอ้โห สุดจริงครับคันนี้ นี้เป็นอ้อยลานเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะถอยมาใส่เอานะครับ ลงไล่ไม่ได้ครับ วิถีชีวิตชาวไร่นะครับ ถ้าฝนตกมาก็ลำบากอย่างนี้นะครับ แต่เราเจอจนชินแล้วนะครับ เราทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องสู้ต่อไปครับ สู้ๆครับ นี่อ้อยปีแรกด้วยนะครับ พันธุ์ใหม่ด้วย น้ำท่วมกองเลยครับ มีได้ก็ต้องมีเสียนะครับ นี่คือพลังนะครับ ช่วยกันนะครับ รถเสียบก็เสียบมารถคีบก็ช่วยกันนะครับ คีบมาแล้วเราก็เอาใส่รถเลยนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ